นะครับวันนี้บ่าวชาพาเพื่อนๆมา ชม แปลงผักนะครับซึ่งในคลิปที่แล้วบ่าวชาพาเพื่อนๆมาดูน้องๆทหารเก็บผักบุ้งจีนนะครับเผลอแป๊บเดียวนะครับเพื่อนๆไม่นานนะครับผักบุ้งจีนก็หายไปปลูกมาใหม่นะครับคราวนี้นะครับทางโครงการทหารพันธุ์ดีของกองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่แปดแห่งนี้นะครับน้องๆเขาก็ปลูกเป็นผักกวางตุ้งนะครับเดี๋ยวบ่าวชาพาไปดูนะครับว่าผักกวางตุ้งที่น้องๆเขาปลูกนะครับ เป็นอย่างไรนะครับเพื่อนๆครับเห็นไหมครับผักกวางตุ้ง กำลังเจริญเติบโตออกมานะครับเพื่อนๆแปลงก็ยาวเลยนะครับนี่ยี่สิบเมตรนะครับคูณยี่สิบเมตรคูณเมตรยี่สิบ นะครับเพื่อนๆผักกวางตุ้งนี้ กำลังเจริญเติบโตได้ดีเลยนะครับเพื่อนๆดูสิครับกำลังเจริญเติบโตนะครับยังไม่แก่จัดยังไม่ออกดอกนะครับเพิ่งกำลังเจริญเติบโต ผักกวางตุ้ง ที่เพื่อนๆเห็นนี้เป็นนะครับเป็นผักกวางตุ้งพันธุ์เบานะครับ ระยะการเก็บเกี่ยวนะครับเมื่อเรา นำมาลงแปลงปลูกนะครับก็จะใช้เวลาประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า วันนะครับที่จะสามารถ เก็บผลผลิตหรือว่าเก็บต้น ผักกวางตุ้งนะครับไปรับประทานได้หรือนำไปส่งให้กับพ่อค้าแม่ค้าได้นะครับผักกวางตุ้งนี้เราก็สามารถที่จะ เพาะได้หลายอย่างนะครับเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นเพาะลงแปลงเพาะลงถาดเพาะลงหลุมนะครับ อันนี้แปลงนี้นะครับเพื่อนๆแปลงนี้ น้องๆเขาก็เพาะลงแปลงนะครับ พอผักกวางตุ้งเจริญเติบโตนะครับได้แตกใบนะครับพอ เริ่มแตกใบใหญ่นะครับเขาก็จะนำผัก ต้นกล้านะครับมาขยายลงแปลงเช่นนี้นะครับเพื่อนๆขยายลงแปลงนะครับก็จะปลูกระยะห่างก็ประมาณสัก นี่นะครับเพื่อนๆ ประมาณสักสิบถึงสิบห้าเซน นะครับหรือประมาณสิบถึงสิบห้าเซนเพราะว่าจะต้องผักกวางตุ้งเขาก็จะเจริญเติบโตออกมาเป็นกอที่ใหญ่ นะครับเพื่อนๆก็ปลูกอยู่ใน ปลูกอยู่ในแปลงที่เป็น แปลงกระเบื้องนะนะครับเพื่อนๆแปลงในกระเบื้องกำลังเจริญเติบโต นะครับผักกวางตุ้งก็สามารถนำไปทำกับข้าวได้หลายอย่างนะครับไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นการทำผัด ทำแกงนะครับเพื่อนๆ ก็มีประโยชน์ ในการ ทางสารอาหารหลายอย่างนะครับเพื่อนๆทำให้ มีอาหารและบำรุงร่างกายแข็งแรงดูสิครับเพื่อนๆผักกวางตุ้งแต่ละต้น นะครับ เขาก็จะเติบโตเจริญเติบโตถ้าต้นไหนได้รับปุ๋ยปริมาณน้ำเพียงพอนะครับเพื่อนๆเขาก็เจริญเติบโตเป็นกอใหญ่ นะครับก็จะ เพิ่มน้ำหนักและก็ เพิ่มรายได้ให้กับพ่อค้าแม่ค้าหรือเกษตรกรนะครับเพื่อนๆที่จะ นำไปตัดไปขาย นะครับ ตัดไปขายหรือตัดไปรับประทานนะครับเพื่อนๆก็เราก็จะได้กอที่ใหญ่และ และโต นะครับ การให้ปุ๋ยนะครับเพื่อนๆ ก็เป็นปุ๋ยพวกปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักนะครับ หรือว่าในช่วงของการเจริญเติบโตในช่วงที่ ปักขึ้นมาใหม่แล้วรากเดินดีแล้วนะครับ เราก็อาจจะใช้ปุ๋ยยูเรียนะครับ ปุ๋ยยูเรียช่วยด้วยนะครับ ช่วยลงไปด้วย เพราะว่าจะเพิ่มการ เร่งการเจริญเติบโตและเร่งการเจริญ ของรากนะครับ ให้มีรากที่แข็งแรงและต้น พันธุ์ของต้น ผักกวางตุ้งนะครับ ก็จะเจริญเติบโตให้เรา นะครับเพื่อนๆ ผักกวางตุ้งนี้ถือว่าเป็นผักที่เจริญเติบโต เลี้ยงง่ายเจริญเติบโตได้เร็วนะครับ แล้วก็ให้ผลผลิตดีนะครับ เพื่อนๆก็ควรที่จะ นำไปปลูก ช่วงที่ให้ผลผลิตดีก็คือช่วงนี่แหละครับ ช่วงหน้าหนาวตุลาถึงมกราช่วงนี้นะครับ ระยะสามเดือนนี้ แต่ในช่วงเดือน ต่างๆก็สามารถปลูกได้เช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นหน้าฝนหรือปลูกได้ทุกฤดูนะครับ ขึ้นอยู่กับการดูแลของ แต่ละคนนะครับ เพื่อนๆ ปลูกได้แล้วก็ขายดีนะครับ ผักกวางตุ้งนะครับ เพื่อนๆ แปลงทางนี้ นะครับ ก็ยังเป็นผักบุ้งนะครับ ผักบุ้งจีน ผักบุ้งจีนก็ถือว่าเขาจะให้ ระยะเวลานะครับ ในการเก็บเกี่ยวก็ไม่นานนะครับ ก็สร้างรายได้เช่นเดียวกันนะครับ ระยะเวลาในการเก็บเกี่ยวก็จะประมาณ อ่า ยี่สิบถึงยี่สิบห้า วันนะครับ หรือว่าผักบุ้งจีนมีความยาวประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เซนติเมตรนั่นเองนะครับ เพื่อนๆเราก็สามารถที่จะเก็บผลผลิตได้แล้ว นี่ไงครับเพื่อนๆ อันนี้เป็นการ แยกจากแปลงดินนะครับ มาลงแปลง มาลงแปลงในกระเบื้องแห่งนี้นะครับ ก็จะปลูก แบบนี้เลยนะครับ เพื่อนปลูกแล้วก็รดน้ำ การรดน้ำนะครับ ก็รดวันละหนึ่งครั้งนะครับ รดห่วงเช้าก็ได้หรือห่วงเย็นก็ได้ อันนี้คือแปลงหว่าน นะครับ หว่านรวมนะครับ เพื่อนๆ แปลงหว่านรวม ซึ่งเป็นแปลงเดิมที่เรา เก็บผักบุ้งวันนั้นเองนะครับ เพื่อนๆ เก็บผักบุ้งวันนั้น นี่ก็มาปลูก กวางตุ้งนะครับ กวางตุ้งก็เจริญเติบโตแล้วนะครับ แปลงนี้ก็ยังเป็นผักบุ้งจีนอยู่ นะครับ เพื่อนๆ นี่ก็เป็นแปลง กวางตุ้งนะครับ เพราะว่า กวางตุ้งต้อง ให้ผลผลิตเร็วแล้วก็จะ ใช้ปริมาณมากนะครับ ในการทำอาหาร นะครับ เพื่อนๆ ตอนเช้าๆอย่างนี้ก็สดใสนะครับ อากาศก็ดีมีแปลงผักให้ดูนะครับ สบายตานะครับในช่วงนี้ ครับพบกันใหม่นะครับกับการเกษตรกับบ่าวชาบ้านสวนเกษตรพอเพียงนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับบ่าวชานะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ